และนี่คือการเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโลกแห่ง Minecraft โหมด Survival จะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหน ไปชมกัน แต่เดี๋ยวก่อน ลืมอะไรไปหรือเปล่า ใช่แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปต่อไปด้วยนะ ว่าแล้วก็อย่าเสียเวลาไปชมกันได้เลย ก็เริ่มมาอีกวันเป็นเช้าวันที่สิบ วันนี้ก็ลุงก็จะทำบ้านต่อแล้วก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ลุงจะทำอะไรดีนะ ว่าแต่บ้านเราก็วิวสวยเหมือนกันเนี่ย โอ้ย อ้อยก็โต ไม้ไผ่ก็โตแล้ว ตัดไม้ไผ่ก่อน อ่ะ ปลูกต่ออีกนิดหน่อย เออ ข้าวก็โตแล้วเหมือนกันเนี่ย เก็บสักหน่อย ลุงว่าจะขยายฟาร์มไปข้างๆอีกด้วยนะ ตอนนี้รอข้าวให้ใหญ่โตก่อน ขอเกลี่ยดินแป๊บนึง เออ จะว่าไป สวนของลุงก็สวยเหมือนกันนะ เออ ตอนนี้ก็ทำสวนไปเรื่อยๆ ลุงกะว่าจะทำฟาร์มทำเกษตรให้ใหญ่ แต่ตอนนี้ลุงขอไปทำอย่างอื่นก่อน เออ ตัดมาทำหลังคาให้เสร็จก่อนแล้วกัน โอ้ย ลุงขอไปตัดไม้เพิ่มก่อนนะ ไม้ที่ลุงมีตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วอ่ะ ตัดไปตัดเลย จะว่าไป การตัดไม้ก็เพลินดีนะ กลับไปทำหลังคากันต่อ ขอคาบของนิดหน่อย แต่เอ๊ะมันมืดแล้วอ่ะ ลุงขอนอนก่อนนะ เอ้ย ตื่นเช้าแล้ว วันนี้ลุงว่าจะไปต่อเติมหลังคาให้เสร็จอะนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า เอ่อ ลุงก็จะทำ เขาเรียกว่า เอ่อ ทำพื้นด้านหน้าบ้านอ่ะ ให้มันสวย ลุงก็จะใส่หินลงไป แล้วก็เกลี่ยดิน ปรับบริเวณบ้าน ให้สวยสักหน่อย แต่วันนี้คงไม่น่าจะเสร็จ เพราะยังขาด เอ่อ วัสดุอีกหลายอย่างเลย ลุงก็ชิวๆแบบนี้ทำไปเรื่อยๆ เป็นการเอาชีวิตรอดที่ชิวๆนะครับทุกคน ขี่เรือเล่นหน่อย เฮ้ย ถึงฝั่งแล้ว ลุงขอจอดเรือไว้แถวนี้นะ ว่าแต่จะมีใครมาขโมยหรือเปล่า ไม่เป็นไร กินแอปเปิลสักหน่อย ยำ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  ขอไปเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะ เดินไปเดินมา อ้าว เจอแกะ ขอมาตัดขนแกะสักหน่อย แล้วก็ฟาร์มถ่านหินสักนิด ถ่านหินอ่ะมันสำคัญมากๆ มันช่วยทำให้เป็นทอร์ช ช่วยไว้เอ่อเผาต่างๆ แต่ถ้าไม่มีถ่านหินเราก็สามารถใช้ไม้ได้นะ แต่ไม้อ่ะมันจะมอดเร็วกว่าถ่านหินอ่ะ ตอนนี้ก็ลุงขุดมาเจอเหล็กนะ และลุงกะว่าจะเอ่อฟาร์มหินเพื่อไปทำพื้นที่รอบบ้านสักหน่อย ไปขุดไป แล้วก็ลุงก็ว่าจะลงไปฟาร์มแร่ด้านล่างอ่ะ ขุดไปเรื่อยๆเลยกัน ขุดต่อไป ตอนนี้ด้านบนก็น่าจะทิ้งไว้ว่างเปล่าก่อน ลุงขอมาหาแร่ด้านล่างก่อนแล้วกัน จุดไฟก่อน เดี๋ยวซอมบี้มันจะมาเอา เจอถ่านแล้ว ขุดถ่านก่อน ถ่านมันสำคัญมากในการเอาชีวิตรอดเลยนะทุกคน การลงมาด้านล่างเนี่ยต้องระวังตัวด้วย มันไม่ได้เจอแค่ซอมบี้ บางทีมันอาจจะทำให้เราตกหลุมอย่างนี้ ยิ่งลึกเท่าไร ซอมบี้ก็เยอะ สเกลตันก็เยอะ โอ้ ได้ยินเสียงซอมบี้หรือเปล่า แต่แต่ตรงนี้มีแร่เยอะเลย ขอขุดลาพิสก่อนแล้วกัน จะทำไงดีตอนนี้ รู้สึกว่าจะกลัวมากๆแล้ว แต่ไม่เป็นไร เสียงซอมบี้เนี่ยมันน่ากลัวจริงๆ ขุดเหล็กก่อน ขุดต่อไป ขุดแล้วขุดอีก โอ๊ย ถ้าไม่ระวังตัวเนี่ยจะหล่นได้นะ ดังนั้นไฟเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญเลย ถ้าไม่มีไฟเนี่ยเราจะมองไม่เห็น อาจจะเจอซอมบี้ก็ได้ เอ้ย เหมือนจะเจอทองอ่ะ โอ้ ทองเยอะเลย แต่สำรวจแล้ว ซอมบี้น่าจะไม่มี ขอขุดทองก่อนละกัน ทองเนี่ยสามารถเอาไปทำชุดได้นะ แต่ลุงไม่แนะนำเอาไปทำอาวุธอ่ะ เพราะว่ามันหักมันแตกง่ายมาก ขุดต่อไป มืดๆแบบนี้ต้องจุดไฟ ต้องระวังตัว ซอมบี้มันจะมาโดยไม่รู้ตัวเลยนะ อ่ะ เจออีกแล้วทองเยอะมากๆเลยด้านล่างเนี่ย ตอนนี้ลุงอยู่ด้านล่างนะ ลุงไม่รู้ว่าด้านบนอ่ะ เป็นกลางวันหรือกลางคืน เพราะด้านล่างอ่ะไม่ได้เห็นแสงตะวันเลย แต่ตอนนี้อ่ะลุงเจอทองมาก เยอะมากๆเลยทองอ่ะ โอ้ยิ่งเข้ามาลึกยิ่งมืดไอ้เจอซอมบี้ ขอ โอ๊ย นี่ไง ไอ้เจ้าซอมบี้บ้า เนี่ยไปตายซะ เป็นไงอะ เจอดาบเหล็กของข้า เฮ้ย ด้านล่างมันลงได้ไหมนะ โอ้ ลึกเหมือนกันนะ ขอลงไปด้านล่างก่อนแล้วกัน ไปสำรวจดูว่ามีอะไรอยู่บ้าง แต่เห็นไกลๆอ่ะ เหมือนจะมีแร่อยู่นะ โอ้ เจอเหล็กและก็เรดสโตนด้วย ขุดมันเลย ขุดไปก่อน ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง แต่เจอเหล็กเยอะมากเลย เหล็กเนี่ยสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะ หรือจะเป็นอาวุธต่างๆ แต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ลุงเจอเหล็กอีกครั้ง เอ้ย ไม่ใช่นี่นะ มันเป็นเป็นทองอะ ว่าแต่ทองน่ะ ลุงขุดมาได้เยอะมากแล้วนะ แต่ลุงเหมือนได้ยินแมงมุมหรือซอมบี้อะไรต่างๆในถ้ำเนี่ย แต่ตอนนี้ลุงไม่สน ว้าว ลุงเจอเพชรแล้ว ลุงเจอเพชรครั้งแรก ว้าวจังเลย แต่ว่าแต่มันมีแค่เม็ดเดียว แต่ไม่เป็นไร ยังดีกว่าไม่ได้สักเม็ดเลย ทิ้งไปก่อน ตอนนี้ในกระเป๋าลุงของเต็มมาก เฮ้ย เจอซอมบี้ แน่ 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 อี ตายยากจัง อ่ะ ตายแล้ว ลุงว่าจะ เฮ้ย เจอเจ้าแมงมุม สไปเดอร์ ไป นี่แหละ นี่แหละ ไปตายซะ ลุงกะว่าจะหาแร่ด้านล่างอีก สักหน่อย แล้วก็ลุงจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะ ตอนนี้ลุงขอเก็บแร่ระหว่างทางเดินกลับก่อนนะ ตอนนี้เจอเรดสโตน เจอเหล็ก แต่แวบๆเหมือนจะเจอเพชรอีกนะ นั่นไง ว่าแล้ว ครั้งนี้เจอเพชรหลายก้อนเลยนะ โอ้โห แต่ลุงยังไม่คิดเลยว่าจะเอาไปทำอะไรดี แต่ขอเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันอาจจะได้ใช้ในอนาคตก็ได้ ตอนนี้ลุงขอขึ้นไปด้านบนก่อน ลุงอยู่ด้านล่างมาหลายวันแล้ว เอ้ย กว่าจะถึง บรรยากาศด้านนอกมันดีอย่างนี้นี่เอง ไม่ได้ดูแสงดูเดือนตะวันมานานแล้ว ลุงขอกลับบ้านก่อน แต่ว่าแต่แถวนี้ก็วิวสวยเหมือนกันนะ
เจ้ากระต่าย นั่นไงบ้านลุง แต่เอ๊ะเหมือนจะมีถ้ำอยู่ด้านหลังบ้านลุง เดี๋ยวไว้ลุงว่างๆลุงจะไปสำรวจกัน เก็บบ้านก่อน ก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะ นี่ไงเรือ พายไป ถึงแล้ว ฟาร์มของเราก็พืชผลก็โตเต็มวัยด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกที โอ้ตอนนี้ได้ของมาเยอะเลย เอาทองไปเผาก่อน แล้วก็เหลืออีกเตาหนึ่งเป็นเหล็ก เอาเหล็กมาเผาก่อน แล้วก็เก็บของไว้ ลาพิสก็ได้มาเยอะเลย เรสโตน มันมืดแล้วด้วย ขอนอนก่อนแล้วกัน ตื่นเช้ามา อากาศโคตรดี วันนี้จะทำอะไรดีนะ อืม เออ ตรงนี้ยังไม่เสร็จ ลุงขอแต่งเติมให้เสร็จก่อนแล้วกัน อ่า เสร็จแล้ว ขอย้ายเรือไปไว้แถวๆนี้ เอ้ย อ่า เดินรอบบ้าน สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ฟาร์มของเรา ก็น่าจะเกือบจะสมบูรณ์แล้ว แต่ลุงคิดว่าลุงน่าจะปรับหน้าดินแถวหลังบ้านก่อน มันน่าขยายฟาร์มยังนะ เออ ลุงว่าขยายฟาร์มกันดีกว่า เดี๋ยวลุงจะไปหาพวกแกะพวกวัวมา มาอยู่ในฟาร์ม เออ ลุงปรับมาด้านนี้หน่อยแล้วกัน รั้วมีต้นไม้อยู่ด้านในแบบนี้มันก็สวยเหมือนกันนะ อืม ใส่รั้วกันดีกว่า อืม ตอนนี้รั้วเหลืออีกเก้าจะพอไหมนะ อ้าว คนละสี เดี๋ยวลุงขอไปหาของในกระเป๋าในบ้านก่อน อ่ะ ได้แล้ว แต่ลุงขอเก็บอ้อยก่อน เพราะมันโตแล้ว ข้าวที่ปลูกก็โตเหมือนกัน ขอเก็บสักหน่อย แล้วก็ปลูกใหม่อีกที แต่ข้างๆเนี่ยมีเจ้าสัตว์มาเยี่ยมฟาร์มของเราเหมือนกันนะ ว่าไงเจ้าสัตว์น้อย เก็บข้าวกันต่อ เก็บต่อ เดี๋ยวไว้ว่างๆลุงจะมาขยายฟาร์มอีกนะ ตอนนี้ข้าวของลุงอยู่แค่สามแปลงเอง อ่ะ มาต่อรั้วกันให้เสร็จ อืม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ขอติดไฟสักหน่อย ลุงจะติดเป็นมุมเป็นมุมนะ โอ้ เริ่มสว่างแล้ว แต่มันก็เริ่มมืดแล้วเหมือนกันอ่ะ อืม ไว้ ไว้ลุงมาต่อพรุ่งนี้ละกัน มืดแล้ว ลุงว่าต้อง เราต้องเข้านอนแล้ว เดี๋ยวซอมบี้มันจะมา แต่มุมนี้ลุงคิดว่าบ้านลุงก็สวยเหมือนกันนะ อืม มืดแล้ว ขอตัวเข้าไปนอนก่อน
ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงในการเอาชีวิตรอดของโลก Minecraft นะครับ